สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัย
แปลเป็นไทยว่าสุขสันต์วันตรุษจีน <chuckles>
ก็ ครับผม ขอให้จำเริญมั่งคั่ง
ค่ะ
โดยทรัพย์สินเงินทองให้ร่างกายของกัลยาณมิตรของเรานะอาจารย์ลักษณ์ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าแข็งแกร่งแข็งแรงทั้งแกร่งทั้งแข็งแรงนะ
ค่ะ ต่อสู้โควิด และทุกโรคได้นะคะ แข็งแรงกันทุกท่านค่ะ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับมายืน
ยืนสู้แดด <chuckles>
อยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะจังหวัดบ้านเกิดของอาจารย์ลักษณ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่ง
ค่ะ
ด้านหลังของเรานะครับอาจารย์ลักษณ์ครับคืออะไรครับ
เอ่อ เป็นพระบรมรูปนะคะ ของรัชกาลที่สี่ค่ะ
ครับ
ด้านหลังของเรานะคะ
เดี๋ยวผมจะดูนะฮะซึ่งพระองค์เนี่ยได้เรียกว่าทรงมีนะฮะที่พำนัก
คุณูปการอ่า
ครับผมคุณอุปการต่อประเทศชาติครับผม
แล้วก็มีพระราชวังจริงๆ จังหวัดเพชรบุรีแหมทำตัวเป็นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ จังหวัดเพชรบุรีมีพระราชวังหลายแห่งมากอยู่ในจังหวัดนี้นะคะ
ครับ ครับ
อันนี้คือหนึ่งที่ที่ได้รับความนิยมที่เราเรียกกันว่าพระนครคีรีค่ะ
ครับ
ก็เป็นที่ประทับของรัชกาลที่สี่ บอกว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้เพชรบุรีเป็นอะไรนะอาจารย์โด่ง
ฮะ
Food Gastronomy
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะว่าเนื่องจากเราได้มีวังอยู่ที่นี่นะคะ
ครับ
พระองค์ก็พระราชทานเรียกว่าเป็นความรู้ทางด้านการทำอาหารภายในวัง ไม่ว่าจะเป็นอาหาร
ครับ
เอ่อ อย่างที่เราเห็นมีข้าวแช่อย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าขนมหวานที่แบบโอ้รสชาติแบบดีมาก
ทองหยิบทองหยอดขนมหม้อแกงนี่
ๆ ใช่ มาจากในวังเลย
เพชรบุรีเขาเรื่องชื่อเลยครับว่าหวานอร่อยนะกลมกล่อมนะน่ารับประทาน
ค่ะ <chuckles> ค่ะ เบาหวานกัน <chuckles> ไปครึ่งจังหวัด <chuckles> ไม่ละค่ะ
อ๋อไม่เลยฮะก็คือว่าเป็นการทานพอดีพอดีนะครับ
<chuckles> ค่ะ
เรื่องราวของสุขภาพนะครับเรื่องราวของการรับประทานไม่ว่าจะของคาวของหวานก็อยู่ที่แต่ละคนนะครับที่จะระมัดระวังแต่ของอร่อยที่เพชรบุรีนี่มีเยอะ
ค่ะ
นะฮะวันนี้เราสองคนตั้งใจมาอัดคลิปนี้ก็เพื่อจะส่งความสุขไปยังกัลยาณมิตรของเราทุกคนนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดเพชรบุรีที่นี่นะฮะซึ่งเราคุ้นเคยนะครับก็เลยขออนุญาตใช้ที่นี่นะฮะเป็นการเรียกว่าสวัสดีปีใหม่แบบชาวจีนซึ่ง
ค่ะ ได้นะคะอาจารย์โดว่าจะหมุนให้ดูตอนนี้
คนไทยกับคนจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นญาติกันนะเป็นพี่เป็นน้องกันเป็นครอบครัวเดียวกันเพราะว่าอย่างผมอยู่มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรตินะครับก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหัวเฉียวผมถามลูกศิษย์ผมมาแล้วว่านี่ก็คือชาวจีนหัวหัวเฉียวนี่คือชาวจีนและชาวจีนพ้นทะเลมาเลยนะครับตั้งแต่ดรอุเทนเตชะไพบูลย์นะครับสำหรับศิลปากรก็มีที่อาจารย์ลักษณ์ได้มาสอนที่นี่ด้วยเป็นอาจารย์ประจำที่คณะอะไรครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ไอ ซี ทีค่ะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ
ครับผม มหาวิทยาลัยศิลปากรโอ้ได้ยินเสียงเขาจุดประทัดกันด้วย
ใช่ค่ะ <chuckles>
ก็เนี่ยเรียกไหว้ไหว้บรรพบุรุษนะครับ อ่าอาจารย์ลักษณ์ครับแล้วเป็นยังไงครับสำหรับมหาวิทยาลัยศิลปากร
ใช่ ก็เราเราแคมปัสหนึ่งของเราก็อยู่ที่นี่ด้วยนะคะ อยู่ในอำเภอชะอำค่ะห่างออกไปนิดนึงนะคะแล้วก็มีอยู่ที่เมืองทองธานีนะคะ
อื ม ครับ ครับ
ที่เอ่อใกล้ๆกับอาคาร Challenger นะคะ แล้วก็จริงๆศิลปากรมีหลายแคมปัสด้วยกันนะคะ
ครับ
สนามจันทร์ก็มีด้วยค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่มาตั้งอยู่ในจังหวัดเพชรบุรีซึ่งจังหวัดเพชรบุรียาวไปจนถึงประจวบคีรีขันธ์
ใช่แล้ว
ก็จะมีเรียกว่า ทั้งเอ่อรสี่ร
อ๋อ
ห้าใช่ไหมครับ
รัชกาลที่ห้าจะมีพระราชวังบ้านปืนอยู่ในอยู่ในเพชรบุรีด้วยค่ะ
รหกรเจ็ด จนถึงรัชกาลที่เก้านะครับ
ใช่รัชกาลที่เก้าก็อยู่ที่หัวหินนะคะพระราชวังไกลกังวล
นะ ครับ
รัชกาลที่หกก็คือจะเป็นอ่า
อืม
ดูสิคะลืมชื่ออาจารย์โด่งริมทะเลเลย
อือฮะ
อ่า
มฤคทายวัน
มฤคทายวันใช่แล้วค่ะ
ครับผม รัชกาลที่เจ็ดก็จะเป็นพระราชวังไกลกังวล
ไกลกังวลแล้วก็รัชกาลที่เก้าท่านก็มาสืบทอดต่ออยู่อยู่ในพระราชวังเดียวกันค่ะ
ครับผมแต่ก่อนเราก็มีบ้านอยู่ที่แนบเคหาติดกับพระราชวังไกลกังวลเลยนะครับเพราะอยากจะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะฮะ
<chuckles> ค่ะ
เอ่อก็ ถือว่าปีนี้เป็นปีดีนะครับเอาเป็นว่าสั้นๆง่ายๆเลยนะครับฝาก เอ่อส่งความระลึกถึงนะฮะอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กัลยาณมิตรของเราเคารพนับถือไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นทางพุทธศาสนาคริสตศาสนาหรือว่าจะเป็นอิสลามพราหมณ์ฮินดูซิกนะครับได้หมดเลยนะครับหรือแม้แต่ผู้ที่ตอนนี้ก็บอกว่าตัวเอง
ใช่แล้ว ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เอ่อยังไม่ตัดสินใจที่จะนับถือศาสนาใดๆเดี๋ยวนี้ก็ปัจจุบันนี้ก็มีเราก็เป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรกันได้ครับ
ให้ทุกคนมีความสุขนะคะไม่ว่าจะอยู่ใน อ่าอย่างไรก็ตามนะคะด้วยด้วยด้วยทุกความคิดทุกความเชื่อนะคะให้ให้มีความสงบในใจแล้วก็มีความสุขมากๆเลยทุกวันเลยค่ะ
ครับผมให้เจริญรุ่งเรืองนะครับคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถืออำนวยอวยพรทุกคนเลยนะครับวันนี้ผมโด่ง Nattanun Siricharoen
ค่ะวรลักษณ์วงศ์ด้วยหวังสิริเจริญค่ะ
Happy New Year ซิงเจียอยู่อีซิงนี้หัวใจครับ
ซิงนี่หัวชายค่ะ Happy Chinese New Year ค่ะ
อ๋อ
twenty
ยังยัง
twenty twenty
twenty
twenty-two <laughs>
twenty โทษทีเอาเอาลูกศิษย์จีนมาบอก ขอให้ทุกคนเฮาปั้ง
โอ้หอปังโอเคค่ะ
ชีวิตที่เยี่ยมยอดเหมือนกับนิ้วโป้งของมาร์คซักเกอร์เบิร์กเลยและขอให้ทุกคนมี
นี่เลยฮะ ค่ะ
เชี่ยวชุนนะฮะให้มีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ลูกศิษย์สอนมาครับ
ค่ะ
<laughs> ลูกศิษย์ชาวจีน
ขอบพระคุณนะคะทุกท่านค่ะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับบา
สวัสดีค่ะ
ย